มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ จงหาผลบวกของอนุกรมหนึ่งส่วนสองบวกห้าส่วนสองบวกยี่สิบห้าส่วนสองบวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกหนึ่งส่วนสองคูณห้ายกกำลัง n ลบหนึ่งบวกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นอนุกรมอนันต์ นะครับ อ่า ถ้าในกรณีที่เป็นอนุกรมอนันต์นักเรียนสันนิษฐานว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตไว้ก่อนเลยนะครับ นักเรียนจะต้องมาตรวจสอบว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตหรือไม่นะครับ ทีนี้ ตอนนี้เรามีพจน์ไหนบ้างครับ เรามีพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ เอ สอง พจน์ที่สอง เอ สาม แล้วก็มี เอ เอ็น นะครับ มีพจน์ที่ n นะครับ ทีนี้เราจะตรวจสอบว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตหรือไม่นั้นเราจะหาอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วน อันแรกนะครับ อัตราส่วนแรกก็คือ อัตราส่วนระหว่างพจน์ที่สองกับพจน์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือเอาพจน์ที่สองตั้งหารด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ พจน์ที่สองก็คือห้าส่วน สองหารด้วยนะครับพจน์ที่หนึ่งซึ่งเป็นเศษส่วนเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองทีนี้คุณครูจะเปลี่ยนจากหารเป็น ขอไปครับ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณเลยนะครับและกลับจากเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษเพราะฉะนั้นจะคูณด้วยจากหนึ่งส่วนสองก็จะคูณด้วยสองส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ตัดได้นะครับ เอาสองตัดสอง สอง หนึ่งเป็นสอง สอง หนึ่งเป็นสองเพราะฉะนั้นจะเหลือ นะครับก็จะเหลือห้าคูณหนึ่งนะครับห้าคูณหนึ่งจะได้ห้า นะครับส่วนด้วยหนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวส่วนคือหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งนะครับก็คือห้านั่นเอง ห้าส่วนหนึ่งก็คือห้านั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูอัตราส่วนที่สองนะครับก็คืออัตราส่วนระหว่างพจน์ที่สามแล้วก็พจน์ที่สามตั้งหารด้วยพจน์ที่สอง เอาพจน์ที่ติดกันนะครับเอาขวาตั้งหารด้วยซ้าย อ่ะพจน์ที่สามก็คือห้าส่วนยี่สิบห้าส่วนสองนะครับ หารด้วย พจน์ที่สองก็คือห้าส่วนสองคุณครูก็จะเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษจากห้าส่วนสองก็จะเป็นสองส่วนห้า นะครับเราก็เอาสองตัดนะครับเอาห้าตัดได้ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ห้าได้ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็จะเหลือห้าคูณหนึ่งนะครับ ห้าคูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับห้า ส่วนด้วย หนึ่งคูณหนึ่งนะครับได้ หนึ่ง ห้าส่วนหนึ่งก็คือห้านั่นเอง นักเรียนจะเห็นว่านะครับมีค่าเท่ากันแสดงว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับซึ่งมีอัตราส่วนร่วมก็คือห้านะครับอัตราส่วนเท่ากันเราเรียกว่าอัตราส่วนร่วมนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อเรารู้ว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตแล้วนะครับอนุกรมเรขาคณิตแล้วให้นักเรียนพิจารณา absolute r นะครับ อ่ะ เรามาพิจารณา absolute r อ่า ซึ่ง r ของเราคือ ห้า ก็จะได้ absolute ห้า absolute ห้า มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ซึ่ง ห้า เป็นยังไงครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า หนึ่ง ครับ มากกว่า หนึ่ง นะครับ แสดงว่าอนุกรมอนันต์นี้นะครับ เป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ พอเป็นอนุกรมลู่ออกเราจะไม่สามารถหาผลบวกของอนุกรมได้นะครับ ดังนั้น อนุกรมที่กำหนดให้เป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ ไม่สามารถหาผลบวกได้นะครับ